รอดูโหนกระแสเขาจะกล้ามาไหมอันนี้ผมผมเชื่อนะ ว่าเขาจะมา อ่าไอ้แถเนี่ยผมว่ามันเขามาเพราะ ดูจากคำพูดคำจาที่เขาโพสต์ในกลุ่มเนี่ย ใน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  ช่องทางของเขาอะแล้วมีคนแคปมาหาผมอะ ผมรู้เลยว่าคนคนนี้ เขาจะแถ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จะไม่เป็นที่น่าสนใจ ของใครหลายคนนะครับเขาจะแถไม่เอาเป็นว่ามันก็ไม่มีใครสนใจเขาอยู่แล้วแต่เขาจะแถไปตลอดชีวิตแล้วกัน นะเขาจะแถไปตลอดชีวิตของเขานั่นแหละซึ่งถามว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งมีอยู่คนเดียวในวงการพระ แล้วมีผู้ใหญ่เป็นสิบท่านนะครับนายตำรวจนายทหารผู้พิพากษาอัยการ เยอะมากนะครับเจอหน้าผมบอยไปยุ่งกับมันทำไม เอาอยู่ๆแล้วเราไปยุ่งเราอยู่ที่สูงไปแลกกับของต่ำทำไมนู่นนี่นั่นผมบอกว่าพี่ ผมว่ามันเป็นการทำให้วงการพระ ดูดีขึ้นนะ ถ้าเราให้คนคนนี้ เอ่อไม่มีที่ยืนในสังคมเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ บอยรู้ได้ยังไง คนแบบนี้ต้องการแสง ต้องการให้มีคนมาดูเขา แล้วสุดท้ายมันก็ยังหลอกขายเขาอยู่ดี ผมบอกว่าตอนนั้นเขายังไม่เห็นหน้าอาจจะเคยได้ยินชื่อบ้างแต่ตอนนี้เขาเห็นชื่อแล้วถามว่าถ้าเป็นเฮียเฮียจะกล้าซื้อเขาอีกหรอถ้าเฮียเคยซื้อเขาอยู่อ่ะเฮียคิดจะคืนไหม หรือเฮียคิดจะซื้อต่อ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะสื่อสาร แต่ไม่เป็นไรนะครับสุดท้ายก็จะคืนหรือไม่คืน ไม่ใช่เรื่องของผมแต่วันนี้ผมต้องการให้องค์กรต้องการให้สังคมวงการพระแล้วกัน มันดูดีขึ้น เขามาโพสต์หลวงพ่อเกษมรุ่นระฆังหน้าเด๋อ มาเป็นรุ่นหลวงพ่อสุดเสือโห่เก๊ๆมาโพสต์สมเด็จตาแผ่นดินสมเด็จม้วน อาจารย์ฟั่นรุ่นเก้า หลวงพ่อลีตาช่างแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นพระเก๊กระจอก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  ถามว่า ประธานจังหวัดในแต่ละจังหวัดที่เล่นสายนั้นพระคนที่เล่นพระในสายหลวงพ่อเกษม แต่ละคนกล้าออกมาพูดอะไรไหมทุกคนไม่อยากออกมาพูดหรอก ไม่ใช่ไม่กล้านะแต่ไม่อยากออกมาพูดเพราะอะไร เพราะรู้ว่าถ้าพูดไปแล้วต้องทะเลาะกับคนบ้า มันก็จะยาวต่อไปเรื่อยๆทะเลาะกันไปมันก็ไม่จบมันก็กลายเป็นว่า ไอ้แถได้ไฟได้แสง ทุกคนก็จะรังเกียจมันเป็นลักษณะแบบนี้ พอทุกคนเริ่มรังเกียจมัน มันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนไม่ไม่มีใครอยากพูดถึงมันอะกลายเป็นว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจอะแต่พอวันหนึ่งเนี่ยผม เข้ามาตรงนี้ วันเนี้ยวันที่ผมเข้ามาซึ่งผมไม่ได้ไปยุ่งกับเขาก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งกับเขาก่อนเลย แต่เขามากระแนะกระแหนผม มาแดกดันมาประชดประชันจนผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย นี่มึงมายุ่งกับกูอยู่เหรอเนี่ย มึงมาด่ากูอยู่เหรอเนี่ย มึงกวนตีนกูอยู่เหรอเนี่ย ถามว่าแล้วทำไมผมต้องตอบโต้จริงๆผมไม่ได้ตอบโต้ผมไม่รู้เรื่องหรอก เพราะผมไม่เคยดูเพจมันผมไม่เคยรู้จักมันไม่เคยสนใจมันเลยแต่มีคนแคปมาหาผมบอกบอยเนี่ยดูสิ เอฟ ซี ส่งมาทางไลน์บอกโอ้พี่บอยดูสิมันว่าพี่บอยใหญ่เลยนู่น ผมคิดเออไม่เป็นไร ผมก็ไม่อยากสนใจนะเพราะผมไม่ได้อยากดังแบบนี้ไง ผมไม่อยากดังแบบโอ้โหผมต้องมาดังด้วยการทะเลาะกับคนบ้า คนแถไอ้แถอย่างเงี้ยผมผมไม่อยากทำอย่างนั้นผมไม่อยากดังเรื่องนี้ แต่พอมันถึงเวลาที่เราต้องทำเราต้องทำให้สุด นะครับเราต้องทำให้เขารู้ว่า เฮ้ยมึงบอกพระกูเก มึงพูดอยู่นั่นว่าพระกูเก แล้วมีคนถามมีคนเนี่ยชงเรื่อยๆแหละมันก็มีคนแบบยุให้ทะเลาะกันอ่ะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ายิ่งมีดราม่า คนยิ่งชอบ ก็จะมีดราม่าบอกโอ้พี่บอยแม่งไม่ออกมาพูดเลยแม่งมาโบโทรหายไปเลยนู่นนี่นั่นโน่น โธ่ผมอยากจะบอกว่าวันเสาร์อ่ะเป็นวันต้นเรื่องนะครับเป็นวันต้นเรื่องทั้งหมดคือวันเสาร์ ผมเนี่ย ไปแข่งบอลก่อนตอนกลางวันบ่ายสองโมงครึ่งแดดแม่งจัดมากเลย ลงไปในสนามฝนแม่งตกหนัก พอตกเสร็จปุ๊บ ยังเล่นมาสิบกว่านาทีฝนแม่งตกหนักแป๊บเดียวแม่งแดดออกจัดอีกกู ผมแม่งมาเฮ้ยแม่งเริ่มไม่สบาย แล้วตกสี่ประมาณห้าโมงเย็นผมต้องไปแข่งบอลกับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไปแข่งบอลกับ บอลการกุศลอีกนะครับ ไปแข่งบอลฝนแม่งตกหนักอีก นะครับโหแม่งเริ่มซึมเลย วันอาทิตย์ผมเข้าโรงพยาบาล นะครับ ผมก็ไปฉีดยานะครับวันเสาร์วันจันทร์ผมก็นอนซมเลย ผมก็คิดโหเฮ้ยโหมึงใส่กูยับเลยนะเนี่ยดูแล้วมึงใส่กูยับเดี๋ยวก่อนกูขอนอนก่อนผมก็ได้แต่คอมเมนต์จริงๆโพสต์เฉยๆนะครับแล้วผมก็หลับตื่นมาผมก็โพสต์อีกนะครับมีคนถามว่าเฮ้ยบอย สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้บอยโอ้ขอบคุณมากๆเลยทุกคนนะครับ แต่เชื่อไหม ผมไม่ได้สนใจมันเลย ผมไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจมันเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับพี่เด่น ไลน์มา อาจารย์ เจ้านายเจ้านายเห็นมันหรือเปล่ามันมันโพสต์แบบนี้ ผมบอกผมไม่ได้ดูเลยผมหลับผมตื่นมาเนี่ยพี่เด่นก็ไลน์มาผมก็ดูเอาโอเค เห็นละ ไม่เป็นไรลูกพี่ใจเย็นผมเรียกเสี่ยเด่นลูกพี่ใจเย็นไม่ต้องซีเรียสเสี่ยเด่นเรียกผมเจ้านายไม่รู้ใครเป็นเจ้านาย เขาเรียกผมเจ้านายผมเรียกเขาลูกพี่ไม่รู้ใครใหญ่กว่ากันนะ อ่าเอ้ย ลูกพี่ใจเย็น โหเจ้านายโหแม่งโพสอย่างนี้เราแม่งดูดูเดี๋ยวมันดูถูกเรานะนู่นนี่นะอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ส่วนตัวผมผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ผมหายดีก่อน ผมก็ไม่มีเสียงด้วยแล้วผมก็เจ็บคอด้วยนะครับมันก็ใส่โอ้โหไลฟ์สดกันไลฟ์สดกันกี่โมงอ่ะ กี่โมงก็ไม่รู้อะนะครับแล้วมีคนบอกว่ามันไลฟ์สดถึง หลายชั่วโมงอ่ะแล้วมันโพสต์ ตกลงอะไรวันไหนว่าวันจันทร์มั้งผมเอ้ยวันไหนวะเราไปแข่งบอลวันวันไหนวะเจ ไอ้โจ้ วันอังคารวะอังคารผมไม่เตะ ซี อี โอ ลีกวันนั้นผมไปยืนอยู่ในสนามผมยังโอ้โหวิ่งไม่ไหวเว้ย นะวันนั้นวันที่ผมประกาศนะครับ สองหนึ่งเลย ห้าล้านกับสิบล้าน ถามว่าทำไมผมต้องประกาศผมคิดว่า อยากได้ตังค์มันไม่ใช่อยากได้ตังค์หรอกอยากเอาชนะมันแต่ถ้ามันเอาชนะแล้วมันไม่มีแบบ ติดปลายนวมพิสูจน์หลักพิสูจน์ความจริงเนี่ยมันก็ดูไม่ดีอย่างเงี้ย พอโพสต์เท่านั้นแหละโอ้โหประเด็นนี้ใหญ่มากเป็นข่าวใหญ่โตมโหระทึก นะครับโดยที่ผมเองก็ ก็ต้องบอกว่าไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่ ว่าสิบล้านมามาวางห้าล้านอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดจริงๆนะผมต้องการพิสูจน์ความจริง นะครับในเมื่อมันพูดกล่าวหาให้ร้ายด่าทอผมไม่รู้จะพูดยังไงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่เราเองก็ไม่ได้ใส่ใจไงแต่พอโอเคเอาดอกนี้แล้วกันพอดอกนี้เสร็จปุ๊บมันเงียบทั้งวันเลยมันเงียบทั้งคืนเลย มันมาตอบผมตอนกี่โมงไม่รู้มีคนบอกผมมันตอบตอนตีสี่ตีห้าโอ้โห มึงไม่หลับไม่นอนเลยว่ามึงเครียดขนาดนั้นเลยวะ มึงเครียดขนาดนั้นเลยว่าตอบตกลงเลยไม่ต้องไม่ต้องต่อสองหนึ่งหรอกราคาเท่ากันไปเลยนู่นนี่นั่นโน่นผมบอกเฮ้ย แล้วกูจะได้ตังค์มึงเหรอ ไม่ใช่เขาจนนะผมไม่ได้ว่าเขาจนนะต้องบอกว่าการดูถูกกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ดี และในชีวิตผมอะผมไม่ชอบดูถูกใครเลย ให้ผมไม่ดูดูถูกใครว่าไอ้ว่าไอ้คนนี้แม่งไม่มีตังค์ไอ้นี่แม่งจนนู่นนี่นั่นผมไม่เคยเลยผมไม่อยากให้ทำอย่างนั้นเลยเพราะผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น ผมมาจากคนจน ผมจะรู้ว่าคนจนรู้สึกยังไง ผมมาจากคนไม่มีผมจะรู้ว่าคนไม่มีรู้สึกยังไง ผมมาจากความที่ผมจนและผมไม่มีผมจะรู้ว่าความทะเยอทะยานที่จะมีมันเป็นยังไง ผมรู้ว่าผมต้องการอะไรก่อนคนอื่นนี่คือความโชคดีของผม ผมบอกเลยว่าผมโชคดี ที่ผมรู้ว่าผมจะจะต้องเป็นเซียนพระ แล้วจะต้องเป็นเซียนพระให้ดีให้เก่งให้ได้ นี่คือเหตุผลของการเป็นเซียนพระของผม นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมแม่งกลายเป็นบอยท่าพระจันทร์ในวันนี้เพราะเนื่องจากความโชคดีของผมที่ผมรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก่อนคนอื่น เพื่อนๆฟังนะครับฉะนั้น วันนี้ผมถึงคิดว่าให้ผมไปดูถูกมันว่ามันจนมันไม่มีตังค์ ผมอยากจะดูถูกมันแค่คนเดียวนะแต่ผมไม่ได้ดูถูกมันสุดท้ายเพราะผมรู้ว่าเขาอาจจะมีตังค์ก็ได้ แต่เขาไม่กล้าที่จะมาเล่น พิสูจน์ความจริงกับผมหรอก นะครับอันนี้คือเหตุผลและเรื่องที่เขาพยายามจุดประเด็นดราม่าว่าผมไปด่าคนจนนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยมีคนบอกผมนะ ผมไม่เคยคิดจะด่าใครนะครับว่าจน ถ้าเพื่อนๆสังเกตผมหรือคนที่เป็นเพื่อนผมใน Facebook หรือเป็นเพื่อนผมเจอตัวจริงกับผม นะครับจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง ผมเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอย่างมากเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าคนที่คุยกับเราเขาเป็นใคร นะครับบางคนมาหาผมที่ร้านผมไม่รู้หรอกเขาเป็นใคร นะครับแต่ผมให้ใจและให้เกียรติทุกคน ถ้าคนนั้นมีเกียรติและให้เกียรติผมมาไม่ใช่บางคนแม่งพูดแบบโผงผางนู่นนี่นั่นโน่นแล้ว แล้วโอเคผมอาจจะให้เกียรติคุณแค่ช่วงเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายผมก็จะไม่ได้ให้ความเคารพคุณ แบบที่ผมควรจะให้ แต่ถ้าคนไหนให้เกียรติผมผมบอกได้เลยว่าผมให้เกียรติทุกคนแน่นอน แต่เรื่องการดูถูกคนผมเกลียดที่สุดเลยคือการดูถูกคน แล้วผมไม่เคยคิดดูถูกใคร แต่ เฉพาะ เสี่ยแถคนเดียวต้องเรียกเขาเสี่ยแถแล้วนะอ่ะเสี่ยแถคนเดียวเพราะเสี่ยแถ มันเกินเยียวยาจริงๆ นะครับมันเกินเยียวยาแบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไร นะครับแล้ววันนี้นะครับผมเองได้มาพูดทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างกับเพื่อนๆในไลฟ์สดตอนนี้ของผมบอยท่าพระจันทร์ เอฟ ซี นะจริงๆเราอยากจะไลฟ์สองช่องทางกับ TikTok เลยแต่คิดว่าเอานี้ดีกว่าเราจะได้เพื่อนๆมันจะได้มาอยู่ในอยู่ในตรงเนี้ย อีกเป็นเดือนเดี๋ยวก็มีคนตัดไปลงอีกเป็นปี เป็นสองปีสามปีห้าปีสิบปีพอผ่านเรื่องราวเวลามาสักสองเดือนสามเดือนห้าเดือนเรื่องวันนี้มันก็เป็นเรื่องอดีต แล้วพอย้อนกลับมาใครย้อนกลับมาพูดถึงบอยท่าพระจันทร์โอ้บอยท่าพระจันทร์นี้เก่งนะดูได้นะนู่นนี่นั่นโน่นได้นะ ไม่เหมือนใครอันเนี้ยทีนี้ก็จะมีการรู้แล้วว่าเป็นอย่างไร เท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมมาพูดในวันนี้ นะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกๆคนและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมบอยท่าพระจันทร์นะครับแม้ว่าผมอาจจะเป็นเซียนพระ ที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากเพียงแต่เล่นมานานและเข้าใจโลกความเป็นจริง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราเราวันนี้สำหรับวันนี้นะเราต้องขอบคุณนะครับคุณโทนบางแคครับที่ถ่ายรูปผมถ่ายรูปพระของผมได้ออกมาอย่างดีนะครับขอบคุณโทนบางแคที่มาไลฟ์สดก่อนหน้านี้เพราะว่าผมไม่มีเสียงพูดไม่ไหว เราพูดไม่ไหวจริงๆนะครับผมบอกโทนโซโล่เลยพูดเลยผมไม่ไหวจริงๆเจ็บคอ นะครับรวมถึง พี่รักศรีเกตนะครับ ก็พี่รักศรีเกตก็วันนี้ก็ได้พูดคุยกันครั้งแรกนะผมได้คุยพี่พี่รักมา ตั้งแต่งานปลุกเสกพระนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยพี่รักไปพูดเรื่องของผมเนี่ยผมเพิ่งเห็นวันนี้นะ ผมเพิ่งเห็นคลิปวันนี้นะเพราะผมไม่ได้ดู Facebook หรือช่องทางใครเลยนะครับเพิ่งมาได้ยินพี่รักพูดถึงเหรียญทองคำด้วย ก็เลยแบบโอ้พี่รักไม่ธรรมดานะวันนี้ยังแซวเลยโอ้โหพี่รักเห็นแค่รูปคุณรู้เลยว่าแท้เหรอเนี่ยคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยแซวเขาเล่นๆนะครับแล้วรวมถึงพี่อุคุงพี่อุคุงสยามก็ได้เขียนบทความหนึ่งเมื่อวันนั้นที่ผมแชร์วันอังคารเนาะ ก็จริงๆแล้วพี่อุเล่นพระมายาวนาน เราเองก็ให้ความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกๆคนแหละนะครับ อันที่ต้องบอกตรงนะผมเป็นคนเป็นเด็กนะครับถึงแม้ว่าผมจะอายุเยอะแล้วในวันนี้ แต่ผมก็คิดเสมอว่าผมยังเป็นเด็กอยู่เสมอ อ่าผมจะคิดว่าผมจะต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านะครับจนกว่าเราจะไม่อยากรู้มันละ แต่วันนี้ผมยังอยากรู้อยู่ อยากรู้อยากเก่ง วันเออที่สำคัญในวันนี้ผมจะบอกให้ แฟนผมถามผมตอนเช้าว่าอันนี้นะอันนี้เพื่อนไม่ต้องฟังนะ แฟนผมถามผมว่าบอยทำไมบอยต้องถ่ายรูป แล้วต้องเอามาเปรียบเทียบแบบชัดเจนตรงนั้นตรงนี้ตัวตัดให้มันชัดเจน ผมบอกเลยนะผมพูดกับแฟนผมนะเพื่อนๆต้องฟังนะ คนสมัยเนี้ย แม่งเก่งมาก ผมพูดกับแฟนนะ คนสมัยเนี้ยแม่งเก่งมาก คนเก่งเนี่ย ไม่ใช่คนอายุเยอะแล้วนะ ไม่ใช่คนอายุหกสิบแล้วเป็นคนเก่งนะ ไม่ใช่นะ คนอายุหกสิบจะเริ่มช้าลงไปเรื่อยๆหก ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบจะเริ่มช้าลงผมพูดเสมอว่าหกสิบผมจะไม่ซ่าละผมจะเช่าพระน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันอายุยี่สิบ สิบกว่าขวบยี่สิบขวบถ้าเขาสนใจเรื่องพระนะ คุณโพสอะไรไปเนี่ย ถ้าคุณผิดเมื่อไหร่นะ คุณเสียหมาตลอดชีวิตเลยเพราะเด็กวันนี้แม่งเก่งไงแม่งเก่งมากอ่ะคนโง่ไม่ไม่มีแล้วอ่ะมีแต่คนฉลาดอ่ะคุณโพสไปปั้งปุ๊บคุณโพสตัวตัดถ้ามันไม่ใช่ของจริงอ่ะ เชี่ยมันอายเขานะเว้ย นั่นคือคุณผิดตลอดชีวิตเลยนะมันกลายเป็นบาปที่คุณจะต้องรับผิดชอบตัวเองไปตลอดชีวิตเลย ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ ผมบอกเลยว่ามันใช่ล้านเปอร์เซ็นต์แฟนผมก็ตื่นเต้นมากเลยแฟนผมก็ไม่รู้เรื่องพี่สาวแฟนผมก็โทรมาบอกว่าโอ้โห บอยมันจะมีอะไรที่บอยผิดพลาดบ้างไหมเนี่ยพี่อายเพื่อนมากเลย ผมบอกว่าผมเล่นพระมาตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีเนี่ย ผมเคยผิดพลาดนะ ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เคยผิดพลาด แต่เวลาที่คุณผิดพลาดแล้วอ่ะ คุณเอาความผิดพลาดที่คุณผิด คุณไปยัดขายให้คนอื่นหรือเปล่า ผมไม่เคยทำผมผิดพลาดผมก็กล้าบอกคนอื่นว่าผมผิดพลาด วันนั้นผมกล้าพูดว่าผมโดนเก๊หลวงปู่ทิมมาสามล้านกว่าบาท ถ้าผมไม่บอกคนอื่นคนจะรู้ไหมว่าผมโดนเก๊ แต่ผมเลือกที่จะบอกเพื่อเป็นวิทยาทานให้คนรู้ว่าเฮ้ยเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญเก๊นะเว้ย คุณเจอแบบเนี้ยคุณต้องระวังนะเว้ย นี่คือเหตุผลของการบอกว่าองค์นี้เป็นพระเก๊นี่คือบอยท่าพระจันทร์ แล้ววันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าวัยรุ่นแม่งเก่งอ่ะ คุณจะไปหลอกเขาว่าเก๊อ่ะไปจะจะบอกเขาว่าแท้แต่เมื่อหลักฐานมันคือเก๊อ่ะเชี่ยอายเขาอ่ะ แม่งจะต้องอายไปตลอดชีวิตอ่ะ ต่อตลอดชีวิตหลังจากเนี้ยผมสี่ห้ากูหกสิบกูยังอายอยู่เลยอ่ะถ้ามันผิดอ่ะ แต่ถ้ามันผิดแล้วคุณออกมารับอ่ะแม่งโคตรเท่เลยไง โอเคผมผิดพลาดครับเหรียญนี้ผมผิดนะผมยอมให้คุณกินสิบล้านเลย มันเท่มากเลยผมเสียตังค์สิบล้านก็ไม่ยอมผมผมผมถือว่าผมคัดหุ้นทิ้งไปตัวหนึ่งโดนไปสิบล้านไม่เป็นไร นี่คือบอยท่าพระจันทร์ผมจะไม่แบบแถไปนู่นแถไปนี่ไอ้เหี้ยอายเขาตลอดชีวิตอะวันนี้มึง ผมว่ามันอายุน้อยกว่าผมนะ ผมว่าไอ้แถน่าอายุน้อยกว่าผมนะแต่หน้ามันแก่กว่าผมแค่นั้นเองนะครับผมว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าผมนะ ผมไม่รู้มันอายุเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าผมน่าจะแก่กว่ามันนะแต่เขาหน้าแก่กว่าผมไม่ได้บูลลี่นะขำๆอันนี้ขำๆเดี๋ยวเพื่อนๆคิดว่าผมไปบูลลี่เขานะอันนี้ขำๆขำๆขำๆใจเย็นใจเย็นขำๆนะ เอาเป็นว่านะครับ คุยกันสนุกนะครับบอกเลยว่าวัยรุ่นวันนี้ที่เล่นพระ พูดภาษาตรงๆภาษาบ้านๆเลยนะ เชื่อบางคนแม่งเก่งกว่าผมอีกในเรื่องของการเปรียบเทียบ แม่งเก่งกว่าผมอีกนะบอกตรงบางทีแม่งเก่งกว่าผมอีกแต่โอเค การตัดสินใจเรื่องการซื้อพระ มันคือสิ่งสำคัญในการเล่นพระที่ที่ถูกต้องเลย เก่งในเรื่องทฤษฎีอะรู้ตำหนินู่นนี่นั่นโน่นทุกรู้แม่งทุกอย่างอะ ถึงเวลา กล้าจ่ายตังค์หรือเปล่า ต่อให้คุณรู้ตำหนิทางทฤษฎีทุกสิ่งอย่างรู้ว่าเหรียญนี้เป็นข้างเลื่อยข้างปั๊มข้างตัดข้างกระบอก สิ่งสำคัญที่สุดคือ เวลาจ่ายตังค์เดียวๆสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านสิบล้านเนี่ย คุณกล้าไหม ถ้ากล้าเนี่ย นี่สุดยอด แต่ถ้าไม่กล้าเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องแปลกคุณจะจ่ายเหรียญหนึ่งสิบล้านเนี่ยคุณปรึกษาผมได้ คุณส่งรูปมาหาผมได้ ซื้อได้เราหุ้นกัน ผมจ่ายตังค์ให้ก็ได้ขายได้แบ่งคนละครึ่ง นี่คือเหตุผลของการเล่นพระที่ถูกต้องคุณรู้ทฤษฎีที่เก่ง คุณก็ช่วยผมหาพระ คุณหาพระได้คุณมาแบ่งผมคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือคุณต้องการบอกพี่บอยครับถ้าเกิดผมซื้อองค์นี้ได้ซื้อห้าแสนซื้อล้านหนึ่งผมไม่กล้าจ่ายแต่ผมดูว่าแท้ส่งรูปมาหาผมแล้วผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสกับการลงทุนระหว่างคุณกับผม ไม่เป็นไรคุณไปซื้อมาผมให้คุณต่างหากห้าแสน เป็นค่าติดต่อย่อมได้ นั่นคือเหตุผลของการเรียนรู้ของคุณแม้ว่าคุณจะไม่กล้าจ่ายเงินในราคาหลายแสนหลายล้านอย่างน้อย คุณก็ยังได้เงินที่คุณติดต่อบอยท่าพระจันทร์เข้ามา นี่คือเหตุผลของการเล่นพระที่ถูกต้องไม่ใช่ว่า รู้ว่าในนี้น่าจะแท้ แต่คำตอบของคำว่าน่าจะแท้มันไม่ได้ตังไง ฉะนั้นที่คุณรู้ว่ามันน่าจะแท้แล้วคุณอยากเป็นนายหน้าให้กับบอยท่าพระจันทร์นั่นแหละ คุณส่งรูปมาเลยทาง at sign บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะครับส่งมาได้เลย คุณอาจจะโชคดีแม่งแท้จริงๆแล้วคุณได้ค่านายหน้าตามที่เราคุยกันจริงๆนั่นแหละคุณได้ตังค์แล้วคุณก็ใช้โอกาสไม่เปลืองด้วยแล้วมันก็จะสรุปว่าคุณ เรียนรู้ ถูกต้อง แต่คุณอาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจในการจ่ายเงินอย่างน้อยคุณก็ได้โอกาสหุ้นกับผม ผมออกเงินทฤษฎีคุณถูกต้องแปลว่าคราวหน้าคุณจะกล้า ซื้อละคุณจะกล้าซื้อมากกว่าเดิม แน่นอน ถูกไหมถ้าวันนี้คุณยังไม่กล้าแต่คุณรู้ทฤษฎีว่ามันใช่ แต่มันจะใช่จริงก็ต่อเมื่อคุณต้องจ่ายตังค์แล้วซื้อมันมาแล้วไปเช็คดูมันใช่ไม่ใช่แต่กว่าจะคุณจะกล้าจ่ายตังค์ห้าแสนล้านหนึ่งสองล้านหรือสิบล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องต้องใช้เงินเยอะแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่คุณอาจจะกลัวมัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกตอนผมเริ่มเล่นไพ่ใหม่ผมก็เรียกคนอื่นมาดูเหมือนกัน เพราะผมก็ไม่กล้าเหมือนกันเพราะมันแพง แต่พอถึงวันหนึ่ง วันที่คุณแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วมั่นใจรวมถึงเงินรวมถึงเงินที่คุณมีอยู่ มันมากพอที่คุณจะกล้าลุย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนั้นเป็นวันที่คุณชนะแล้วบอกกับคนอื่นได้ว่ากูเนี่ยเก่งจริงแล้ว นั่นเองครับ แล้วคุณมองผมเป็นตัวอย่างว่าอันนี้แหละ คือทางที่คุณจะหาเงินได้ โอเคครับไปก่อนครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม กดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าวันที่ช่วงที่ผ่านมาอาจจะโดน แถนะครับฮุกซ้ายฮุกขวาบ้างนะครับแต่ต้องบอกนะผมไม่ได้ใส่ใจเพราะผมหลับนะ ผมหลับไม่ได้ใส่ใจนะเพราะกินยาเยอะนะครับช่วงที่ผ่านมาอ่านว่าตอนนี้เราดีแล้วแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับถ้าโชคดีเราอาจจะเจอกันวันอังคารนะครับ ในรายการโหนกระแสถ้าโชคดี นะครับเราอาจจะมีโอกาสได้เจอกันวันอังคารที่โหนกระแสแล้วถ้าเกิดใครเป็น เอฟ ซี ผมเดี๋ยวผมจะโพสต์นะครับไปเจอกันที่รายการโหนกระแสนะตึกมาลีนนท์ได้เลยนะครับใครอยากจะไปนั่งสัมผัสตัวบอยท่าพระจันทร์ นะครับตัวบอยท่าพระจันทร์แบบเต็มๆนะ จริงๆจังๆหรืออยากเจอตัวตัวบอยท่าพระจันทร์ แบบชัดเจนนะครับเราเจอกันได้ครับถ้าวันนั้นที่โหนกระแสมีจริง นะครับโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ